สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้า วันเสาร์ค่ะ วันนี้ พิเศษหน่อย พาเด็กๆ ขึ้นรถ เบนซ์ ไปอาบแดดกันค่ะ อากาศหนาวลมแรง พาเด็กๆขึ้นรถเบนซ์ วันนี้ย่าอบขับรถเบนซ์นะคะ ขับรถเบนซ์พาเด็กๆไป อาบแดดกันค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ย่าอบกับเด็กๆด้วยนะคะ ดูทางโค้งขับเป็นไหมเนี่ย พาเด็กๆขับรถเบนซ์ไปอาบแดดกันค่ะ ถึงทางลงแล้ว เดี๋ยวนะ ต่อค่ะต่อหลุดค่ะเมื่อกี้นี้มือไปโดน ขับรถไม่เก่ง พาเด็กๆอาบแดดกัน พาเด็กๆมาอาบแดดกัน อาบตรงนี้แหละใกล้ๆบ้านนี่แหละ เรามองไม่เห็นแล้วมันแดด มาอัปเดตกันค่ะมาอัปเดตกันค่ะต่อด้วย ต่อวิดีโอคลิปกันเลยนะคะต่อคลิปกันเลยนะคะ มากับเด็กๆเนาะถ่ายได้มั่งไม่ได้ถ่ายได้มั่ง ถ้าถ่ายก็ดื้อๆนี่บนตักเนี่ย ตา มันเด็ดนะย่ามองไม่เห็นอะไรนะเนี่ยก็ถ่ายไปไม่รู้ เป็นวิดีโอไปจะดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ่ายมั่วเลยนะ มองไม่เห็นมันเด็ด เต้งๆสบายไหมดีไหมลูกเต้งๆชอบอาบแดด วันหยุดก็เหมือนไม่หยุดก็หยุดอยู่บ้านเนาะก็ห่วงเขา เต้งๆหนูเป็นไงหนูชอบไหมลูก เดี๋ยวร้อนจะพาหนูกลับบ้านเด้อ นั่งอยู่บนรถให้ย่าเอาคลิปก่อน ให้แม่เอาคลิปก่อนลูก ช้าๆหนูจะลงใช่ไหม เอ้ย หนูอยากไปนะลูก เดี๋ยวรถมา เข้าใจไหม หนูเข้าใจที่ย่าพูดเปล่า เข้าใจที่แม่พูดไหมลูก เด็กเขาจะงง เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ภาษาไทย นั่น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 สกปรกหนูสกปรก เด็กคัน <laughs> สกปรกหนูลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น น่ะเห็นไหมเห็นไหม จริงๆจะไม่ทำหรอกจริงๆเป็นเด็กสะอาดนะแต่ชอบ ทำให้ตัวเองสกปรกคือชอบ เลียมือเลียเท้า เขาเขาเขาไม่เขาไม่พูดน่ะเขาจะเล่นของเขาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เขาพูดไม่เป็นค่ะเขา <laughs> เนาะตอนนอกก็เป็นหมา จริงว่าไหม หนูพอใจไหมลูก หนูพอใจใช่ไหม ยิ้มสวยเอายิ้มหน่อยยิ้มเก่งยิ้มหน่อยค่ะลูก เอายิ้มหน่อย รถผ่าน นี่ก็คือวิวแถวแถวบ้านค่ะ ก็นั่งอยู่ข้างในนี่แหละไม่ออกข้างนอก อุ้ยมีน้องแมวด้วยแอบฟังเราคุยกัน แมวพี่ โอ้น้องแมวแอบมาฟังเราคุยกันพอเราหันไปหลบเลย ก็คงจะอยากมาคุยกับเราแหละ ไปแล้ว แมวเยอะมาก แต่เขาก็มีคนดูแลอยู่หรอกคนใจดีก็มีเยอะ กินน้ำเต้งฉาอีกก็มีนะ โอ้ย มาถ่ายหน้าตัวเองเลยเนี่ย มือไปโดน โชคดีที่มี <laughs> ดูหน้าคนแก่ <laughs> มานี่มานี่ ช้าๆ ก็คงไม่เห็นหรอกนะหน้าคนแก่ หน้าคนแก่มีอะไรรู้หรอก เดี๋ยวกดไปก่อน นะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะ สวัสดีค่ะ นี่แหละย่าอบ รอย่าอบไปทำฟันก่อนนะ ถึงจะให้เห็นหน้าหมดนะ ย่าอบต้องไปทำฟันที่เมืองไทยก่อน ฟันหลอค่ะ ฟันไม่ดีค่ะ ย่าไปใส่ฟันปลอมก่อนเด้อ <laughs> ที่จริงย่าก็ไม่อายหรอกแต่อ่า ไม่ดีเนาะ คนเห็นเยอะแยะ มันก็ไม่ดี ทำที่ฮ่องกงมันแพงเกินไป เวลาปวดฟันมานะ ขอให้ได้ถอนนะ ถอนเสร็จแล้วก็เสียใจนะ ปวดมาฉันจะถอนอย่างเดียว ถอนออก ถอนออก พอถอนออกหมดแล้วก็เสียใจเนาะ ฟันเราดีๆไปถอนออก บางครั้งก็คิดอย่างเงี้ย แต่เวลาปวดมานี่โอ้ไม่สนใจแล้วฉันจะถอน พอไปถามราคาที่เราจะทำฟันเนาะ แพงมากเลย ไม่ต้องคงจะไปเมืองไทยนู่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราอายุอายุเยอะแล้ว ใส่ฟันปลอมมันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอ ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอ แล้วกลับเมืองไทยนู่นแหละถึงจะไปทำฟันเนี่ยแพงเกินไป ก็อยากจะทำแต่แพงถามราคาแล้วแพงเกิน แตง ช้าฉา หนูหัวดูสิ เต็ง กลับบ้านเราไหม พอใจยัง เดี๋ยวกลางวันนี้จะตำทำส้มตำส้มตำสูตรของย่าอบให้ พวกเด็กๆเขากิน พวกนายเขากินนะ เขาชอบกินส้มตำแบบ ฝีมือย่าน่ะ ย่าทำให้เหมือนเหมือนของทุกคนเด้อ ย่าคิดเองเด้อ <laughs> สูตรสำหรับคนกินไม่เผ็ดเนาะ หนูยิ้มแล้วใช่ไหม วันนี้หนูดีขึ้นแล้วใช่ไหม หนูยิ้มแล้วใช่ไหม พามาอาบแดด เนี่ยมีคนจะพาหมาออกมาเดินแล้วเนี่ย ไม่ถูกกันด้วย นะ พากลับบ้านนะลูกเนาะ โอ้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ย่าอบและเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ